สวยหรูร้อนแรงเกินต้านโบเมลดากับชุดล่าสุดร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตะลึงตาค้างกับออร่าความสวยอย่างต่อเนื่องเมื่อนางเอกสาวโบเมลดาสุศรีออกมาอวดลุคสุดปังกับแฟชั่น fierce ร่วมชมโชว์แบรนด์ดังระดับโลก Dolce and Gabbana ที่มิลานแฟชั่นวีคประเทศอิตาลีโดยล่าสุดเจ้าตัวมาในลุคจี๊ดจ๊าดสีแดงแรงฤทธิ์พร้อมเครื่องประดับสีทองตัดกับสีชุดงานนี้บอกเลยว่าสวยหรูเลอค่าน่ามองบวกกับหุ่นที่ดีงามทำให้ลงตัวทุกอนูมีแต่คำว่าคลั่งรักคู่ของนางเอกสาวโบเมลดาสุศรีกับพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธหวานไม่มีตกล่าสุดเพิ่งฉลองครบรอบคบกันสองปีหลังจากเพิ่งยกแก๊งคนดีที่ไหนไปเที่ยวที่เกาหลีเขาไม่ซื้ออะไรให้เลยหรอไม่เขาเป็นคนปฏิบัติเพราะว่าของพวกนี้เรารู้ว่าการที่เขาให้มันจะเป็นบุญคุณแต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าหรอกยินดีรับแต่ถ้าเขาให้เรามาเราก็ให้กลับเหมือนกันแล้วใจเราอยากได้อะไรเราก็แค่อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมถามว่าวันนั้นเขาให้อะไรก็ไม่มีอะไรมีแค่ดอกไม้กับเลี้ยงข้าวกันแค่นั้นแต่ถ้าพูดให้อิจฉาเลยมันก็หวานแหละพูดได้ไหมว่าความรักของเราไม่มีโปรโมชั่นอันนี้ไม่กล้าพูดกลัวมันมีถ้ามันมีโปรโมชั่นขึ้นมาเราหวั่นใจชำรุดง่ายเขาบอกว่าทริปที่เกาหลีคู่เราหวานเวอร์มากที่สุดพูดได้หรอเรามันเป็นผู้น้อยใครๆก็โยนอะไรมาให้เราทั้งนั้นแหละคู่อื่นเขาก็หวานกันเขาแซวคู่เราเดินกุมมือกันโอ้โหคนอื่นไม่กุมมือเลยแหมลองทายสิคู่บอยเฟย์พยักหน้าส่วนพี่เกรซอันนี้ไม่รู้เราก็จะชอบหาสาวๆให้เขาชอบแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมคู่เจมส์จิโฟมล่ะพยักหน้ามันก็มีบ้างแหละด้วยโมเมนต์บรรยากาศต้องกุมมือแหละมือมันแข็งมันหนาววาเลนไทน์นี้มีความพิเศษไหมวาเลนไทน์ปีนี้ปีที่สองแล้วปีนี้คงมีรอเซอร์ไพรส์บ้างแต่ว่าให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนทำท่าเขินไม่หรอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกอาจจะมีดอกไม้พาไปกินข้าวเหมือนเดิมเราไม่ได้แบบว่ามีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรให้เพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานทั้งคู่ทำเซอร์ไพรส์อาเล็กยากไหมเราเป็นคนชอบโป๊ะหนูก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะจองร้านหรือเปล่าแต่ว่าเราก็โยนให้เขาเลยอะไรก็ได้ที่มีพี่นั่งอยู่ข้างๆหิวไม่รู้โมเมนต์นั้นเราอาจจะอยากกินอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารฝรั่งหรือไม่ก็ส้มตำไปเลยอยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนคนจับตามองปีที่แล้วเราร้องเพลงให้เขาแล้วปีนี้จะมีแต่งเพลงให้เขาอีกไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละเพลงนี้อาจจะไม่ได้แต่งให้เขาหรือแต่งให้เขาหรือเปล่านะเพราะว่าเนื้อยังไม่มาเพลงไม่น่าทันน่าจะเป็นหลังจากนั้นเป็นแนวน่ารักเหมือนเดิมให้ได้โยกโยกเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนกำลัง in love กันแหละหลายคนกำลังเริ่มปลูกต้นรักเมื่อไหร่จะเอาอเล็กมาเป็นพระเอก เอ็ม วี เขาบอกว่าถ้าให้คู่มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยมันจะแบบเบาะไม่ใช่หรอไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องนี้เลยไม่เชื่อแต่งมงายมากถามถึงเรื่องที่เราไปออกรายการพูดว่าอเล็กไม่ชัดเจนเราก็ไม่ไปต่อใช่เรารู้สึกว่าการที่คนเราจะคบใครสักคนถึงแม้จะแอบแอบทุกคนก็รู้อยู่ดีเปิดตัวไปเถอะมันยุคสมัยใหม่แล้วมันไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนเพราะว่าถ้าคู่เรามันดีจริงๆทุกอย่างมันจะส่งเสริมกันไปแต่ถ้าคู่มันไม่ใช่ก็เลิกรากันไปไม่เห็นจะเป็นอะไรเพราะคนเรามีสิทธิ์เลิกค่ะการเลิกรากันมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าคนนั้นผ่านผู้ชายผ่านผู้หญิงมาเยอะไม่ใช่จ้าเขาต้องได้คนที่ดีที่สุด